ขึ้นนั่ง ขึ้นนั่งหลบแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ตูน Delivery นะฮะ และสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็จะเป็นเรื่อง Over the Garden Wall ที่เราจะมาเจาะลึกกันนะฮะว่าแต่ละฉากนั้นมีสัญญะอย่างไรบ้าง แต่แนะนำก่อนเลยนะฮะว่าให้ไปหาดูเรื่องเต็มๆก่อนที่จะมาดูคลิปนี้เพื่ออรรถรสที่ดียิ่งขึ้นนะครับผม เนื่องในโอกาสเทศกาลฮาโลวีนนะครับที่ดีไม่ได้ทำเลยเพราะว่าไม่ว่างนะครับ วันนี้ก็เลยมาทำทดแทนแล้ว ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดด้วย และถ้าใครที่พร้อมแล้วก็ Over the Garden Wall เป็นการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องสั้นของ cartoonnetwork ที่เปิดตัวในรูปแบบของ ดี วี ดี เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยเป็นเรื่องราวของพี่น้องคนละพ่อ ผู้พี่มีชื่อว่าเวิร์ดและเกเกอรี่น้องชายของเขา ที่ผจญภัยไปในป่าลึกลับ และเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวจำนวนมากเพื่อหาทางกลับบ้าน รวมกับกบที่เกรกเจอเข้า จึงพยายามตั้งชื่อให้เขา แต่ก็ยังหาชื่อที่ถูกใจไม่ได้ จนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลา และนกน้อยสีฟ้าที่พูดได้ตัวหนึ่ง ที่ชื่อว่าเบียทริส ซึ่งดูเหมือนว่าจะมาช่วยพวกเขาหาทางกลับบ้าน โดยพวกเขาเนี่ยไม่รู้เลยว่าป่าที่พวกเขาอยู่นั้นคือที่ไหน และมาที่นี่ได้อย่างไร รู้เพียงแต่ป่าแห่งนี้มีชื่อว่า The Unknown และได้รับคำเตือนจากชายตัดไม้ให้พวกเขาเนี่ยระวังอสูรที่อยู่ในป่า เพียงเท่านี้ก็ทำให้เรารู้สึกถึงความน่าขนลุกของเส้นเรื่องแล้ว และด้วยความที่mood and tone ของเรื่องเป็นสีหม่นๆออกมืด รวมทั้งการดีไซน์ฉากและตัวละคร หรือแม้แต่เพลงประกอบ ยิ่งทำให้การ์ตูนเรื่องนี้ลึกลับ และน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ แต่เท่านั้นยังไม่พอครับ เพราะในเรื่องนี้ผู้ผลิตก็ได้ใส่สัญญะบางอย่างเอาไว้มากมาย เพิ่มความน่าขนลุกให้กับการ์ตูนเรื่องนี้อีกเป็นกองเลยทีเดียวเชียว และวันนี้เราจะมาพูดถึงสัญญะเหล่านั้น ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจพลาดไปครับ ป่า The Unknown นั้นน่าจะเป็นโลกหลังความตายที่วิญญาณเนี่ยมาอยู่ร่วมกัน จากที่เราเห็นว่าผู้คนในเรื่องนั้นมีลักษณะการแต่งตัวที่ดูโบราณกว่ายุคปัจจุบันมาก หรือในสภาพที่เป็นโครงกระดูก นอกจากนี้คนตายเหล่านั้นอาจจะติดอยู่ในดินแดนแห่งนี้ เพราะยังมีห่วงที่เกิดขึ้นทำให้วิญญาณเนี่ยไม่สามารถไปต่อได้ และยังวนอยู่กับความทุกข์ซ้ำๆ เช่น คนตัดไม้ที่ยังคงวนเวียนคิดถึงลูกสาว และถูกอสูรหลอกล่อว่าวิญญาณของลูกสาวเนี่ยอยู่ภายในตะเกียงทำให้เขาไม่สามารถไปไหนได้ แล้วคอยดูไฟในตะเกียงไม่ให้ดับลง ผู้คนในเมืองพอตฟิลด์ซึ่งชื่อเมืองนั้นพ้องเสียงกับคำว่า Pottersfield ซึ่งแปลว่าสุสานฝังคนจรจัดหรือไร้ญาติ นั่นหมายความว่าพวกเขาเองก็มีบ่วงจากการต้องเร่ร่อนเพียงลำพัง และตายอย่างโดดเดี่ยวทำให้พวกเขาเนี่ยต้องมารวมตัวกันสร้างเมืองนี้ขึ้นมา เพื่อเติมเต็มความรู้สึกที่ขาดหายไปตอนยังมีชีวิตอยู่ โดยมีหุ่นฟักทองตัวยักษ์ที่เป็นเหมือนผู้นำของพวกเขา คุณครูแลงท
Such nonsense in my classroom.
รีที่มีห่วงว่าอยากจะเปิดโรงเรียนแต่ถูกพ่อของเธอปิดโรงเรียนไป เมื่อเธอตายจึงยึดติดกับโรงเรียนในป่า รวมทั้งยังยึดติดกับแฟนหนุ่ม ซึ่งจากการคาดเดาแล้ว เธอน่าจะตายก่อนที่จะได้
And that wild gorilla on the loose?
แต่งงานกัน จึงเกิดห่วงอีก ห่วงในการที่จะอยู่ร่วมกับ
Why, Jimmy, I just have one thing to say.
ชายที่เธอรักนั่นเอง และคุณพ่อของคุณครูก็มีบ่วงในการหาเงินมาเปิดโรงเรียนให้ลูกสาว เมื่อตายแล้วก็ยังต้องมาวนเวียนและอยู่ด้วยกัน และวนอยู่ในความทุกข์กับการหาเงินมาสนับสนุนโรงเรียนไปเรื่อยๆ รวมทั้งจิมมี่แฟนของคุณครูแรงทรี ที่น่าจะตายเพราะขาดอากาศในชุดกอริลลาก็ได้วนมาเจอเธออีกครั้ง แต่ติดอยู่ในชุดกอริลลาซึ่งน่าจะเป็นรูปรักสุดท้ายก่อนตายทำให้เขามาในรูปแบบนั้น เพราะยังมีห่วงในการที่จะเอาแหวนแต่งงานที่หาได้มาให้เธอ ควินซี่เอนดิคอตที่มีห่วงกับความเหงาและการอยากมีความรักกับใครสักคน แม้ว่าเขาเนี่ยจะมีบ้านขนาดใหญ่ มีลาภยศและเงินทองทำให้เมื่อเวิร์ดและเกรกเข้าไปหา และบอกว่าเป็นหลานของเขามาเยี่ยม เขาก็รีบต้อนรับอย่างดี เพราะเหงากับการอยู่คนเดียว นั่นทำให้สามารถอนุมานได้ว่าเขานั้นคิดว่าตัวเองตายอย่างโดดเดี่ยวในบ้าน เมื่อตายไปจึงทำให้เขาอยากมีคนมาอยู่ด้วย และนอกจากนี้เขาน่าจะตายเพราะอาการช็อกหรือหัวใจวาย จากในตอนท้ายที่เขาสลบไปเมื่อเจอผู้หญิงที่ชื่อว่ามาร์กาเร็ตเกรย์ซึ่งเขาคิดว่าเป็นวิญญาณที่จะแก้แค้น ซึ่งน่าจะเป็นเหตุการณ์สุดท้ายก่อนเขาตาย และเขาก็น่าจะนึกย้อนไปตอนที่เจอกับเธอครั้งแรก จึงเกิดภาพต่ออีกว่า พวกเขาตกหลุมรักกัน เพราะสร้างบ้านใหญ่เกินจนติดกัน อเดเลสเธอน่าจะเป็นคนขี้โรคและเป็นภูมิแพ้ขั้นรุนแรง จากการที่เธอไม่สามารถออกไปนอกบ้านได้ และเธอน่าจะตายเพราะโรคประจำตัวที่เธอเป็นอยู่ แต่ห่วงของเธอคือการที่คนรับใช้เป็นเด็กมาคอยดูแลเธอระหว่างป่วย ซึ่งเธอก็ได้ให้เบียทริสไปล่อลวงเกรกกับเบิร์ดมา แต่เบียทริสไม่สามารถเอาเด็กทั้งสองมาให้อเดเลสได้ เพราะเธอรู้ว่าพวกเขาเนี่ยควรได้กลับบ้านจริงๆ แต่นั่นก็โยงไปถึงห่วงของเบียทริสคือ เธอนั้นต้องอยู่ทำตามที่อเดเลสสั่ง เพื่อให้เธอและครอบครัวกลับมาเป็นคนอีกครั้ง และอเดเลสก็ถูกอสูรสั่งให้จับเด็กสองคนนั้นมาอีกทีเหมือนกัน แต่สุดท้ายเธอก็ถูกเบียทริสเปิดหน้าต่างให้โดนอากาศบริสุทธิ์และร่างสลายหายไป แต่เวิร์ดกับเกรกก็หนีไปพร้อมกับกรรไกรที่จะช่วยปลดบ่วงของเบียทริสออก
Hmm. I shouldn't have trusted.
ลอน่า เธอน่าจะเป็นสาวใช้ที่ถูกใช้งานอย่างหนัก อย่างตอนที่ป้าวิสเปอร์สั่นกระดิ่ง เธอก็ทำตามที่บอกทุกอย่าง ซึ่งน่าจะมาจากความเคยชินขณะที่เธอกำลังมีชีวิต จึงเกิดเป็นบ่วงว่าเธอจะต้องทำงานรับใช้ผู้ที่สั่นกระดิ่งอยู่ตลอดเวลา ซึ่งช่วงที่เธอกวาดพื้นก่อนที่ป้าวิสเปอร์จะขึ้นไปนอน เธอก็ได้มีการกระแอมไอ จึงอาจหมายความได้ว่า เธอทำงานอย่างหนักจนร่างกายเริ่มป่วย ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นสาเหตุการตายของเธอ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะการที่เธอถูกวิญญาณร้ายเข้าสิง และโหยหาเนื้อมนุษย์อยู่ตลอดเวลา และกัดกินร่างกายของเธอจนตาย ส่วนป้าวิสเปอร์ก็น่าจะมีห่วงจากการดูแลลอน่าทำให้เธอใช้งานลอน่าอยู่ตลอดเวลา เพื่อไม่ให้เธอถูกวิญญาณร้ายเข้าสิง และน่าจะเป็นผู้คุมวิญญาณร้ายให้ด้วยกระดิ่ง จึงทำให้ทั้งคู่นั้นมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งในโลกวิญญาณ เท่านั้นยังไม่พอ ในตอนท้ายได้บอกว่า พี่สาวของป้าวิสเปอร์คืออเดเลสนั่นอาจตีความได้ว่าป้าวิสเปอร์นั้นเป็นคนดูแลคนป่วยทั้งทางร่างกาย และวิญญาณก่อนที่ตัวเธอจะตาย สิ่งที่ควบคุมพวกเขาก็คืออสูร โดยมันจะอ่านจิตใจของวิญญาณและสร้างสภาวะที่ทำให้ไม่สามารถหลุดพ้นได้ ถ้าจิตใจไม่เข้มแข็งพอที่จะก้าวผ่านความกลัว แต่สุดท้ายสองพี่น้องก็ช่วยหลายๆคนที่เขาเจอให้มีความสุข หรือเรียกอีกอย่างว่าทำให้วิญญาณเนี่ยไปสู่สุคติ และช่วยให้คนตัดฟืนเนี่ยก้าวผ่านความกลัวของตัวเอง ดับไฟในตะเกียงลง จึงปราบอสูรและทำให้พวกเขาเนี่ยได้กลับบ้าน รวมทั้งให้กรรไกรวิเศษที่จะช่วยให้เบียทริสและครอบครัวกลับมาเป็นคนเหมือนเดิม จนกระทั่งในตอนท้ายของตอน พวกเขาก็ได้กลับมายังโลกปัจจุบัน คนตัดฟืนก็ได้กลับไปเจอลูกสาว ป้าวิสเปอร์อยู่กันอย่างสงบกับลอน่า ควินซี่แอนดิคอตก็ได้มีคนที่รักเขา คูแลงทรีก็ได้มีความสุขกับจิมมี่ วิญญาณเล่ร่อนทั้งหลายก็ได้ไปเกิด และครอบครัวของเบียทริสก็ได้กลับมาเป็นคนพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง ส่วนข้อยืนยันที่บอกว่าคนใน The Unknown ตายไปแล้วจริงๆ คือป้ายหลุมศพที่เขียนชื่อของควินซี่แอนดิคอตในสุสาน ปริศนาเต่าสีดำซึ่งน่าจะเป็นเครื่องมือของอสูรในการเข้าควบคุมเหล่าสัตว์ในป่า ให้กลายเป็นปีศาจ เช่นในตอนที่หนึ่งชื่อตอนว่า The Old Grist Mill เราเห็นได้ชัดที่สุดว่ามีปีศาจหมาป่าเข้ามาโจมตีเกรก เวิร์ดและคนตัดฟืน เวิร์ดจึงพยายามเอามันฝรั่งปาให้มันออกไป เกรกจึงพยายามช่วยพี่ชายโดยการปาลูกอม แต่เมื่อปีศาจเห็นก็กลับรีบกินลูกอมไปซะอย่างนั้น และไล่ตามเกรกเวิร์ดต่อ จนสุดท้ายเมื่อเกรกและเวิร์ดใช้กังหันบีบตัวปีศาจจนก้อนสีดำบางอย่างพุ่งออกมา ก้อนสีดำนั้นก็กลายมาเป็นเต่าสีดำซึ่งมีลูกอมของเกรกที่วางไว้บนหลังเต่าในตอนต้นเรื่อง นั่นอาจหมายความว่าเต่านั้นเข้าไปควบคุมร่างของหมา และทำให้เกิดห่วงในการอยากกินลูกอม เพื่อให้ติดอยู่ในป่านั้น และปีศาจก็ได้กลายเป็นหมาเบียทริสที่เคยเลี้ยงไว้ ซึ่งปรากฏใน intro ก่อนเข้าเรื่องนอกจากนี้ในตอนที่
In school.
สาม ชื่อตอนว่า School Town Folly ก็
But you guys don't go to school, huh?
ปรากฏเต่าสี ดำอีกครั้งในระหว่างที่เกรก
I'm gonna stick with you guys.
กำลังคุยกับเหล่าสัตว์ แต่แรคคูนก็รีบจับมันโยนทิ้งไป อาจตีความได้อีกว่าสัตว์ในป่าทุกตัวนั้นรู้เรื่องเต่าสีดำเป็นอย่างดีและพยายามเลี่ยง แต่หมาตัวนั้นเป็นสัตว์เลี้ยงจึงถูกล่อลวงและเข้าควบคุมได้เพราะความไม่รู้ และในตอนที่ สี่ ชื่อตอนว่า Songs of the Dark Lantern ก็ได้ปรากฏเต่าสีดำอีกครั้ง ซึ่งคนตัดไม้ไปเจอเข้าก่อนที่จะขับเกวียนและตะโกนว่าอสูรกำลังมา รวมทั้งในตอนที่ เจ็ด ชื่อตอนว่า The Ringing of the Bell สองพี่น้องได้เข้าไปหลบฝนในกระท่อมของป้าวิสเปอร์ และเจอเข้ากับเต่าสีดำจำนวนมากในตะกร้า ซึ่งเมื่อป้าวิสเปอร์กลับมา ปรากฏว่าเธอเนี่ยดันกินมันเข้าไปซะอย่างนั้น นั่นอาจแปลว่าเธอเนี่ยเป็นวิญญาณที่เข้มแข็ง ซึ่งไม่ถูกล่อลวงโดยอสูร ปริศนาต้นไม้ของอสูรต้นไม้ที่เวิร์ดและเกรกกลับมาเจอคนตัดฟืนในตอนแรกเป็นต้นไม้ที่คนตัดฟืนตัดไว้คั้นเป็นน้ำมันตะเกียงซึ่งต้นไม้นั้นอาจจะต้องใช้ร่างของสิ่งมีชีวิตเพื่อดูดกลืนและละลายเป็นน้ำมันในตอนที่สี่คนดูแลผับได้เตือนพวกเขาเรื่องคนตัดไม้จะเอาพวกเขาไปเป็นเชื้อเพลิงและในช่วงท้ายของตอนเกรกและเวิร์ดออกไปช่วยเบียทริสและพบเธออยู่ใต้ต้นไม้ต้นนั้นพวกเขาจึงช่วยเบียทริสออกมาแต่ก็ทำให้ตะเกียงของคนตัดฟืนตกลงพื้นและทำให้ไฟไหม้ต้นไม้ต้นนั้นอย่างรวดเร็วอาจเป็นเพราะในต้นไม้นั้นมีน้ำมันอยู่จึงติดไฟได้ง่ายและวิญญาณในตะเกียงก็เป็นวิญญาณของอสูรเองจึงล่อลวงให้ชายตัดไม้คงไฟไว้ไม่ให้ดับลง
Begone, beast! I fought you for the
และในตอนที่แปดชื่อตอนว่า Babes in the Wood ราชินีแห่งเมืองได้ให้ทางกลับบ้านกับเกรกแต่เมื่อเขาจะไปตามเวิร์ดราชินีก็ได้บอกว่าช้าไปแล้วเพราะเวิร์ดเนี่ยถูกรากไม้ปกคลุมและกลายเป็นของอสูรนั่นเป็นสิ่งที่ตอกย้ำได้ดีว่าเนี่ยแหละคือแหล่งกำเนิดพลังงานของอสูร และสุดท้ายคือปริศนาของช่างทำของเล่นอย่างที่เราได้เห็นในตอนต้นเรื่องว่ามีของเล่นไม้อยู่ซึ่งรูปลักษณ์ของพวกเขาเนี่ยก็ไปตรงกับคนในผับซึ่งคนทำของเล่นเองก็อยู่ในผับด้วยและในตอนจบก็ได้ปรากฏภาพเกรกและเวิร์ดเนี่ยถูกทำเป็นของเล่นพร้อมกับกบและเบียทริสในร่างนกนั่นอาจหมายความได้ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นนิทานที่ช่างทำของเล่นทำขึ้นเพื่อใช้เล่าประกอบตุ๊กตาของเขาหรือเขาก็เป็นแค่ช่างทำของเล่นธรรมดาธรรมดาที่ทำตุ๊กตาเลียนแบบสิ่งที่เขาเคยเห็นหรือเขาอาจจะเป็นผู้ควบคุมที่แท้จริงของ Dino ก็ได้ และก็จบกันไปแล้วนะฮะกับเจาะลึก Over the Garden Wall เป็นยังไงกันบ้างเป็นแบบที่ทุกคนคิดกันหรือเปล่าสำหรับวันนี้ดิมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับบาย